ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านผอ.วินัยคนแรกนะครับ ก็เคย เป็นผู้อำนวยการเป็นรองผู้อำนวยการที่โรงเรียนวัดอุดมรังสีของเราครับ ก็ท่านมาเป็นวิทยากรเป็นผู้อำนวยการฝึก ก็เลยจะขอคำแนะนำคำปรึกษาคำอธิบายว่าที่มาของโครงการจิตอาสาเนี่ยลูกเสือจิตอาสาครับ มีที่มาที่ไปยังไงครับท่านครับ
ก็ เริ่มจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้รับนโยบายจากสำนักพระราชวัง ให้ นำแนวคิดเนี้ย มาอบรม ให้กับเยาวชนที่เป็นลูกเสือก็คือนักเรียนคือตัวลูกเสือนี่แหละ ซึ่งเนื้อหาวัตถุประสงค์ มันมาจาก สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งเอาแนวคิดเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยการช่วยเหลือ จิตอาสาของพระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ย แต่ละยุคแต่ละสมัยจนกระทั่งต่อยอดมันจะถึงรัชกาลที่10เนี่ย ได้มีการ ทำความดีให้กับคนไทยอย่างไร ทรงเหน็ดเหนื่อยให้กับคนไทยอย่างไรไม่ว่าจะเป็นโครงการโคกหนองนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีหรือว่าการปกครองในระบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยเราอยู่ในภาคของลูกเสือ จะทำความดีด้วยรูปแบบของลูกเสือทำความดีด้วยหัวใจทำความดีโดยการไม่คิดสิ่งตอบแทนเขาเรียกว่าจิตอาสา ซึ่งอยู่ในชุดของลูกเสือ ถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับเด็กๆเด็กๆก็ตั้งกลุ่มตั้งหน่วยขึ้นมาเรียกว่าหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในโรงเรียนวัดอุดมรังสี ก็ออกไปทำความดีกัน ถ้าเกิดคุณครูเข้าใจ นำกระบวนการนี้ไปต่อยอดไปขยายความคิดสู่เด็กๆเด็กๆเข้าใจเขาก็จะออกไปทำความดีโดยคุณครูเป็นเหมือนกับเป็นโค้ชเป็นคอยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสตาฟเป็นโค้ชที่จะคอยพาเด็กๆเนี่ยให้แนวคิดให้เขาออกไปทำความดีกันต่อไป มันก็ทำให้การทำความดีเนี่ยมาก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 คนอยากจะทำความดีมากยิ่งขึ้นนั่นคือเป้าหมายหลัก ครับ
ครับทีนี้เห็นบอกว่าการฝึกอบรมหลักสูตรเนี้ย เป็นโรงเรียนแรกของสังกัดกทมเลยใช่ไหมครับท่านครับ
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่วัดอุดมรังสีเนี่ย ได้มีการเปิดเรียนโดยการมีนักเรียนมัธยม แล้วก็ท่านผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย ก็เห็นว่า มันก็ไม่ได้เกิดผลกระทบอะไรมีมาตรการในการป้องกันอย่างดีดังนั้น วัดอุดมรังสีจึงกลายเป็น จะบอกว่าเป็นโรงเรียนแรกของกรุงเทพมหานครเลยนะครับที่ได้มีการจัดอบรมแล้วก็เชื่อมั่นว่าอีกหลายๆโรงเรียนก็จะมาดูแนวทางดูวิธีการถ้าสถานการณ์มันคลี่คลายมากกว่านี้มันจึงทำให้วันนี้มีการจัดอบรมเป็นโรงเรียนแรกครับ
ครับผมสำหรับผมในนามเป็นหนึ่งในกลุ่มวิทยากรเสริมนะครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้ถือว่าเป็นโรงเรียนแรกของสังกัดกทมแล้วก็เป็นในหนึ่งคณะทำงานของผู้อำนวยการฝึกหรือว่าท่านผอ.วินัยครับผมสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้คร่าวๆครับสำหรับที่มาและความสำคัญของโครงการลูกเสือจิตอาสาครั้งนี้ขอบคุณท่านผอ.มากครับผม
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญา มรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยาม พร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ เดชบ่จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สมัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐ จักวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟืองกระเดื่องแดนดิน
My dear Falling Side ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
Tawan Sunshine ว่ะเฮ้ย
พอเป็นไงบ้างครับคิดถึงพวกผมไหมครับ
คิดถึงทุกวันทุกคืนทุกวินาที
โดยเฉพาะใครครับ
โดยเฉพาะท่านรองนุ
โอ้โห ไปไหนไปไหน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับกลุ่มพี่ทิพย์นะครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ธีรพงศ์นิดนึง
ขอให้กิจการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโรงเรียนวัดอุดมรังสี จงเจริญ
หมดสิ้นสกุลไทย